วันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติวันมาฆบูชาความสำคัญวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาพศสองห้าหกสี่ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองห้าหกสี่วันศุกร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีชวดเนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระภิกษุหนึ่งสองห้าศูนย์รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายความหมายวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเดือนสามเนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวนหนึ่งสองห้าศูนย์รูปความสำคัญวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาเป็นวันขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสามมีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนหนึ่งสองห้าศูนย์รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้านวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธโดยมิได้นัดหมายกันพระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ผู้ได้รับปริญญาหกและเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้นซึ่งเป็นทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ทุกสังคมมีเนื้อหาโดยสรุปคือให้ละความชั่วทุกชนิดทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใสความเป็นมาวันมาฆบูชาหนึ่งสิ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เก้าเดือนขณะเมื่อเสร็จพุทธแสดงธรรมที่ถ้ำสุกรขาตาแล้วเสด็จมาประทับที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธประเทศอินเดียในปัจจุบันวันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือนสามในเวลาบ่ายพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมกันนที่ประทับของพระพุทธเจ้านับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญสี่ประการเรียกว่าว่าวันจาตุรงคสันนิบาตคำว่าจาตุรงคสันนิบาตแยกศัพท์ได้ดังนี้คือจาตุระแปลว่าสี่องค์แปลว่าสันนิบาตแปลว่าประชุมฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่กล่าวคือมีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้คือ เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนหนึ่งสองห้าศูนย์รูปมาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมายพระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นพระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกไม้ยมกองค์เป็นวันที่พระจันทร์เป็นดวงกำลังเสวยมาคริ ประวัติวันมาฆบูชามูลเหตุวันมาฆบูชา หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและได้ทรงประกาศพระศาสนาและส่งพระอรหันตสาวกออกไปเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างไม้ยมกล่วงแล้วได้เก้าเดือนในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมากฤกษ์วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างได้ระลึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์อันเป็นศาสนาของคนอยู่เดิมก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าและในลัทธิศาสนาเดิมนั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะเหล่าผู้สารภาพพราหมณ์และลัทธินิยมนับถือกันว่าวันนี้เป็นวันศิวราตรีโดยจะทำการบูชาพระศิวะด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำแต่มาบัดนี้คนได้เลิกลัทธิเดิมหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วจึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้าบูชาฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เหล่านั้นซึ่งเคยปฏิบัติศิวราตรีอยู่เดิมจึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมายมีผู้กล่าวว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พระสาวกพันหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายมาจากในวันเพ็ญเดือนสามตามคติพราหมณ์เป็นวันพิธีศิวราตรีพระสาวกเหล่านั้นซึ่งเคยนับถือศาสนาพราหมณ์มาก่อนจึงได้เปลี่ยนจากการรวมตัวกันทำพิธีชำระบาปตามพิธีพราหมณ์มารวมกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแทน โอวาทปาติโมกข์หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือคำสอนอันเป็นใจของพระพุทธศาสนาได้แก่พระพุทธพจน์สามคาถาถึงที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์หนึ่งสองห้าศูนย์รูปผู้ไปประชุมกันโดยมิได้นัดหมายนพระเวฬุวนารามในวันเพ็ญเดือนสามที่เราเรียกกันว่าวันมาฆบูชาถอนรถคาถากล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมาเป็นเวลาสองศูนย์พรรษาก่อนที่จะโปรดให้สวดปาติโมกข์อย่างปัจจุบันนี้แทนต่อมาคาถาโอวาทปาติโมกข์มีดังนี้โอวาทปาติโมกข์ก็เขียนสปินทุพอปาปินทุสอโอครนิคหิตุสงสปินทุสุปสมปินทุปทาสจิตปินทุปริโยทปนิคหิเอตนิคหิพุทธานสาสนิคหิปรยาน้อยคนปินทุตีโรมิคหิตโปติปิกปินทุขานิปปินทุพานนิคหิโรมิคหิวัตถุปินทุปิพุทธปินทุทานอติตปินทุพอชิโอรูปคาตีสมโนโอติปนิคหิวิเหตยนปินทุโตปรยาน้อยอนุวาโทอนุปคาโตปาติโมกปินทุเขจอสนิคหิวโรมุปินทุปินทุยุตาจอพปินทุตปินทุลุปปินทุปินทุจอสยนาสนิคหิอธิจิตปินทุเตจออาโยโคเอตนิคหิพุทธปินทุทานสาสนิคหิปรยาน้อยแปลการไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่งการบำเพ็ญแต่ความดีหนึ่งการทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่งมีเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่านิพพานเป็นบรมธรรมผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณการไม่กล่าวร้ายหนึ่งการไม่ทำร้ายหนึ่งความสำรวมในปาติโมกข์หนึ่งความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่งที่นั่งนอนอันสงัดหนึ่งความเพียรในจิตหนึ่งมีเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เข้าใจกันโดยทั่วไปและจำกันได้มากก็คือความในคาถาแรกที่ว่าไม่ทำชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใสสถานที่สำคัญเนื่องด้วยวันมาฆบูชาผู้สังเวชนียสถานพระพุทธรูปยืนกลางมณฑลมหาสังฆสันนิบาตในโบราณสถานวัดเวฬุวันมหาวิหารเมืองราชคฤห์รัฐพิหารอินเดียเป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่ปัจจุบันเป็นสถานที่แสวงบุญสำคัญของชาวพุทธทั่วโลกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดในวันมาฆบูชาเกิดภายในบริเวณที่ตั้งของกลุ่มพุทธสถานโบราณวัดเวฬุวันมหาวิหารภายในอาณาบริเวณของวัดเวฬุวันมหาวิหารซึ่งลานจาตุรงคสันนิบาตอันเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงและหาข้อสรุปทางโบราณคดีไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันวัดเวฬุวันมหาวิหารวัดเวฬุวันมหาวิหารเป็นอารามวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภานบรรพตบนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดีซึ่งมีโพธารามบ่อน้ำร้อนโบราณขั้นอยู่ระหว่างกลางนอกเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์อดีตเมืองหลวงของแคว้นมคธรัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบันหรือแคว้นมคธชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล วัดเวฬุวันในสมัยพุทธกาลเดิมวัดเวฬุวันเป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จพระพาสของพระเจ้าพิมพิสารเป็นสวนป่าไผ่ร่มรื่นมีรั้วรอบและกำแพงเข้าออกเวฬุวันมีอีกชื่อหนึ่งปรากฏในพระสูตรว่าพระวิหารเวฬุวันกลันทกนิวาสถานหรือเวฬุวันกลันทกนิวาสสวนป่าไผ่สถานที่สำหรับให้เหยื่อแก่กระแตพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายพระราชอุทยานแห่งนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาหลังจากได้สดับพระธรรมเทศนาและอุปภิกถาและจตุราริยสัจนพระราชอุทยานนทีวันพระราชอุทยานสูงต่างโดยในครั้งนั้นพระองค์ได้บรรลุพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาและหลังจากการถวายยกกลันทกนิวาสถานไม่นานอารามแห่งนี้ก็ได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับพระสงฆ์ประชุมจาตุรงคสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนาอันเป็นเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชาวัดเวฬุวันหลังการปรินิพพานหลังพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานวัดเวฬุวันได้รับการดูแลมาตลอดโดยเฉพาะมุมคันธกุฎีที่มีพระสงฆ์เฝ้าดูแลทำการปัดกวาดเช็ดถูอุลาดอาสนะและปฏิบัติต่อสถานที่ไม้ยมกพระพุทธเจ้าเคยประทับอยู่ทุกไม้ยมกแห่งเหมือนสมัยที่พระพุทธองค์ทรงพระชนม์ชีพอยู่มิได้ขาดโดยมีการปฏิบัติเช่นนี้ติดต่อกันกว่าพันปีแต่จากเหตุการณ์ย้ายเมืองหลวงแห่งแคว้นมคธหลายครั้งในช่วงพศเจ็ดสิบที่เริ่มจากอำมาตย์และราษฎรพร้อมใจกันถอดกษัตริย์นาคสกการแห่งราชวงศ์ของพระเจ้าพิมพิสารออกจากพระราชบัลลังก์และยกสุสุนาคอำมาตย์ซึ่งมีเชื้อสายเจ้าลิจฉวีในกรุงเวสาลีแห่งแคว้นวัชชีเก่าให้เป็นกษัตริย์ตั้งราชวงศ์ใหม่แล้วพระเจ้าสุสุนาคจึงได้ทำการย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธไปยังเมืองเวสาลีอันเป็นเมืองเดิมของตนและกษัตริย์พระองค์ต่อมาคือพระเจ้ากาลาโสกราชผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุสุนาคได้ย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธอีกจากเมืองเวสาลีไปยังเมืองปาฏลีบุตรทำให้เมืองราชคฤห์ถูกลดความสำคัญลงและถูกทิ้งร้างซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วัดเวฬุวันขาดผู้อุปถัมภ์และถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงในช่วงพันปีถัดมาโดยปรากฏหลักฐานบันทึกของหลวงจีนฟาเหียนที่ได้เข้ามาสืบศาสนาในพุทธภูมิในช่วงปีพศเก้าร้อยสี่สิบสอง เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าจันทรคุปต์ที่สองพระเจ้าวิกรมาทิตย์แห่งราชวงศ์คุปตะซึ่งท่านได้บันทึกไว้ว่าเมืองราชคฤห์อยู่ในสภาพปรักหักพังแต่ยังทำได้เห็นมูลคันธกุฎีวัดเวฬุวันปรากฏอยู่และยังคงมีพระภิกษุหลายรูปช่วยกันดูแลรักษาปัดกวาดอยู่เป็นประจำแต่ไม่ปรากฏว่ามีการบันทึกถึงสถานที่เกิดเหตุการณ์จาตุรงคสันนิบาตแต่ประการใดแต่หลังจากนั้นประมาณสองร้อยปีวัดเวฬุวันก็ถูกทิ้งร้างไปตามบันทึกของพระถังซัมจั๋ง
Chinese Traveler Sang.
ซึ่งได้จาริกมาเมืองราชคฤห์ราวปีพศหนึ่งพันสามร้อยซึ่งท่านบันทึกไว้แต่เพียงว่าท่านได้เห็นแต่เพียงซากมูลคันธกุฎีซึ่งมีกำแพงและอิฐล้อมรอบอยู่เท่านั้นในสมัยนั้นเมืองราชคฤห์โรราถึงที่สุดแล้วพระถังซัมจั๋งได้แต่เพียงจุดตำแหน่งที่ตั้งทิศทางระยะทางของสถูปและโบราณสถานเก่าแก่อื่นไม้ยมกในเมืองราชคฤห์ไว้มากทำให้เป็นประโยชน์แก่นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีในการค้นหาโบราณสถานต่างไม้ยมกในเมืองราชคฤห์ในปัจจุบันจุดแสวงบุญและสภาพของวัดเวฬุวันในปัจจุบันปัจจุบันหลังถูกทอดทิ้งเป็นเวลากว่าพันปีและได้รับการบูรณะโดยกองโบราณคดีอินเดียในช่วงที่อินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษวัดเวฬุวันยังคงมีเนินดินโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขุดค้นอีกมากสถานที่สำคัญไม้ยมกที่พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันนิยมไปนมัสการคือพระมูลคันธกุฎีที่ปัจจุบันยังไม่ได้ทำการขุดค้นเนื่องจากมีกุโบของชาวมุสลิมสร้างทับไว้ข้างบนเนินดินสกลันทกนิวาสซึ่งปัจจุบันรัฐบาลอินเดียได้ทำการบูรณะใหม่อย่างสวยงามและลานจาตุรงคสันนิบาตอันเป็นลานเล็กไม้ยมกมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปหินปางประธานพรอยู่กลางซุ้มลานนี้เป็นจุดสำคัญที่ชาวพุทธนิยมมาทำการเวียนเทียนสักการะลานนี้เป็นลานที่กองโบราณคดีอินเดียสันนิษฐานว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ในจุดนี้จุดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชาลานจาตุรงคสันนิบาตถึงแม้ว่าเหตุการณ์จาตุรงคสันนิบาตจะเป็นเหตุการณ์สำคัญยิ่งที่เกิดในบริเวณวัดเวฬุวันมหาวิหารแต่ทว่าไม่ปรากฏรายละเอียดในบันทึกของสมณทูตชาวจีนและในพระไตรปิฎกแต่อย่างใดว่าเหตุการณ์ใหญ่นี้เกิดขึ้นนจุดใดของวัดเวฬุวันรวมทั้งจากการขุดค้นทางโบราณคดีก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีการทำเครื่องหมายเสาหินหรือสถูประบุสถานที่ประชุมจาตุรงคสันนิบาตไว้แต่อย่างใดตามปกติแล้วบริเวณที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนามักจะพบสถูปโบราณหรือเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างหรือปักไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายสำคัญสำหรับผู้แสวงบุญทำให้ในปัจจุบันไม่สามารถทราบโดยแน่ชัดว่าเหตุการณ์จาตุรงคสันนิบาตเกิดขึ้นในจุดใดของวัดในปัจจุบันกองโบราณคดีอินเดียได้แต่เพียงสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดในบริเวณลานด้านทิศตะวันตกของสกลันทกนิวาสโดยสันนิษฐานออกจากเอกสารหลักฐานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีพระสงฆ์ประชุมกันมากถึงสองพันกว่ารูปและเกิดในช่วงที่พระพุทธองค์เพิ่งได้ทรงรับถวายอารามแห่งนี้การประชุมครั้งนั้นคงยังต้องนั่งประชุมกันตามลานในป่าไผ่เนื่องจากเสนาสนะหรือโรงธรรมสภาขนาดใหญ่ยังคงไม่ได้สร้างขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันลานด้านทิศตะวันตกของสกลันทกนิวาสเป็นลานกว้างลานเดียวในบริเวณวัดที่ไม่มีโบราณสถานอื่นตั้งอยู่โดยได้นำพระพุทธรูปหินปางประธานพรไปประดิษฐานไว้บริเวณซุ้มเล็กไม้ยมกกลางลานและเรียกว่าลานจาตุรงคสันนิบาตซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดว่าลานจาตุรงคสันนิบาตที่แท้จริงอยู่ในจุดใดและยังคงมีชาวพุทธบางกลุ่มสร้างซุ้มพระพุทธรูปไว้ในบริเวณอื่นของวัดโดยเชื่อว่าจุดที่สร้างนั้นเป็นลานจาตุรงคสันนิบาตที่แท้จริงแต่พุทธศาสนิกชนชาวไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อตามข้อสันนิษฐานของกองโบราณคดีอินเดียดังกล่าวโดยนิยมนับถือกันว่าซุ้มพระพุทธรูปกลางลานนี้เป็นจุดสักการะของชาวไทยผู้มาแสวงบุญจุดสำคัญหนึ่งในสองแห่งของเมืองราชคฤห์อีกจุดหนึ่งคือพระมูลคันธกุฎีบนยอดเขาคิชฌกูฏกิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชาการปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนาในวันนี้ก็คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าหรือไม่ก็จะหาอาหารคาวหวานไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัดตอนบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนาในตอนกลางคืนจะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์โดยเจ้าอาวาสจะนำว่านโมสามจบจากนั้นกล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนทุกคนว่าตามจบแล้วเดินเวียนขวาตลอดเวลาให้ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจนครบสามรอบแล้วนำดอกไม้ธูปเทียนไปปักบูชาตามที่ทางวัดเตรียมไว้เป็นอันเสร็จพิธีขอบคุณข้อมูลวันมาฆบูชาจาก
D M C dot org.
วิกิพีเดีย การถือปฏิบัติวันมาฆบูชาในประเทศไทยพิธีวันมาฆบูชานี้เดิมทีเดียวในประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายไว้ว่าเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยทรงถือตามแบบของโบราณบัณฑิตที่ได้นิยมกันว่าวันมาฆบูรณมีพระจันทร์เสวยฤกษ์มาเป็นบริบูรณ์เป็นวันที่พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าหนึ่งสองห้าศูนย์รูปได้ประชุมกันพร้อมด้วยองค์สี่ประการเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตพระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เป็นการประชุมใหญ่และเป็นการอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนานักปราชญ์จึงถือเอาเหตุนั้นประกอบการสักการบูชาพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกหนึ่งสองห้าศูนย์รูปนั้นให้เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสการประกอบพิธีมาฆบูชาได้เในสมัยรัชกาลที่สี่มีพิธีการพระราชกุศลในเวลาเช้าพระสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชประดิษฐ์สามศูนย์รูปฉันในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเวลาค่ำเสด็จออกทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการแล้วพระสงฆ์สวดธรรมะเย็นเสร็จแล้วสุดมีลิตต่อไปมีสวดคาถาโอวาทปาติโมกข์ด้วยสวดมีลิตจบทรงจุดเทียนราตามราวรอบพระอุโบสถหนึ่งสองห้าศูนย์เล็งมีการประโคมอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงมีการเทศนาโอวาทปาติโมกข์หนึ่งกันเป็นทั้งเทศนาภาษาบาลีและภาษาไทยเครื่องกันมีจีวรเนื้อดีหนึ่งผืนหนึ่งสามตำลึงและขนมปังไม้ยมกเทศนาจบพระสงฆ์ซึ่งสวดมีลิตสามศูนย์รูปสวดรับการประกอบพระราชกุศลเกี่ยวกับวันมาฆบูชาในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกประกอบพิธีด้วยพระองค์เองทุกปีมิได้ขาดสมัยต่อมามีการเว้นบ้างเช่นรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกเองบ้างไม่ได้เสด็จออกเองบ้างเพราะมันเป็นเวลาที่ประสบกับเวลาเสด็จประพาสกรุงเมืองบ่อยไม้ยมกหากถูกคราวเสด็จไปพระธาตุบางปะอินหรือพระพุทธบาทพระพุทธฉายพระปฐมเจดีย์พระแท่นดงรังก็จะทรงประกอบพิธีมาฆบูชาในสถานที่นั้นไม้ยมกขึ้นอีกสิ่งต่างหากจากในพระบรมมหาราชวังเดิมทีมีการประกอบพิธีในพระบรมมหาราชวังต่อมาก็ขยายออกไปให้บริษัทได้ปฏิบัติตามอย่างเป็นระบบสืบมาจนปัจจุบันมีการบูชาด้วยการเวียนเทียนและบำเพ็ญกุศลต่างไม้ยมกซึ่งกำหนดวันประกอบพิธีมาฆบูชานั้นปกติตรงกับวันเพ็ญเดือนสามหากปีใดเป็นอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองผลจะเลื่อนไปตรงกับวันเพ็ญเดือนสี่ หลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติหลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติได้แก่โอวาทปาติโมกข์หมายถึงหลักคำสอนธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาอันเป็นไปเพื่อป้องกันและแก้ปัญหาต่างไม้ยมกในชีวิตเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นหรือคำสอนอันเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาหลักธรรมประกอบด้วยหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกดังนี้หลักการสามหนึ่งการไม่ทำบาปทั้งปวงได้แก่การงดเว้นการลดละเลิกทำบาปทั้งปวงซึ่งได้แก่อกุศลกรรมบทหนึ่งศูนย์ทางแห่งความชั่วมีสิบประการอันเป็นความชั่วทางกายทางวาจาและทางใจความชั่วทางกายได้แก่การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามความชั่วทางวาจาได้แก่การพูดเท็จการพูดส่อเสียดการพูดเพ้อเจ้อความชั่วทางใจได้แก่การอยากได้สมบัติของผู้อื่นการผูกพยาบาทและความเห็นผิดจากทำนองคองธรรมสองการทำกุศลให้ถึงพร้อมได้แก่การทำความดีทุกอย่างซึ่งได้แก่กุศลกรรมบทหนึ่งศูนย์เป็นแบบของการทำความดีมีหนึ่งศูนย์อย่างอันเป็นความดีทางกายทางวาจาและทางใจความดีทางกายได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นมีแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันการไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มาเป็นของตนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการไม่ประพฤติผิดในกามการทำความดีทางวาจาได้แก่การไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบและไม่พูดเพ้อเจ้อพูดแต่คำจริงพูดคำอ่อนหวานพูดทำให้เกิดความสามัคคีและพูดถูกกาลเทศะการทำความดีทางใจได้แก่การไม่โลภอยากได้ของของผู้อื่นมีแต่คิดเสียสละการไม่ผูกอาฆาตพยาบาทมีแต่คิดเมตตาและปรารถนาดีและมีความเห็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมเช่นเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสามการทำจิตให้ผ่องใสได้แก่การทำจิตของตนให้ผ่องใสปราศจากกังวลซึ่งเป็นเครื่องขัดขวางจิตไม่ให้เข้าถึงความสงบมีห้าประการได้แก่หนึ่งความพอใจในกามกามฉันทะสองความอาฆาตพยาบาทพยาบาทสามความหดหู่ท้อแท้เมื่อเหงาหาวนอนถีนมิทธะสี่ความฟุ้งซ่านรำคาญอุทธัจจกุกกุจจะและห้าความลังเลสงสัยวิจิกิจฉาเช่นสงสัยในการทำความดีความชั่วว่ามีผลจริงหรือไม่วิธีการทำจิตให้ปฏิบัติสมถะผ่องใสที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการละบาปทั้งปวงด้วยการถือศีลและบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมด้วยการและวิปัสสนาจนได้บรรลุอรหัตผลอันเป็นความผ่องใสที่แท้จริงอุดมการณ์สี่หนึ่งความอดทนได้แก่ความอดกลั้นไม่ทำบาปทั้งทางกายวาจาใจสองความไม่เบียดเบียนได้แก่การงดเว้นจากการทำร้ายรบกวนหรือเบียดเบียนผู้อื่นสามความสงบได้แก่ปฏิบัติตนให้สงบทั้งทางกายทางวาจาและทางใจสี่นิพพานได้แก่การดับทุกข์ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นได้จากการดำเนินชีวิตตามมรรคมีองค์แปดวิธีการหกหนึ่งไม่ว่าร้ายได้แก่ไม่กล่าวให้ร้ายหรือกล่าวโจมตีใครสองไม่ทำร้ายได้แก่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นสามสำรวมในปาฏิโมกข์ได้แก่ความเคารพระเบียบวินัยกฎกติกากฎหมายรวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของสังคมสี่รู้จักประมาณได้แก่รู้จักความพอดีในการบริโภคอาหารหรือการใช้สอยสิ่งต่างไม่ยมกห้าอยู่ในสถานที่ที่สงัดได้แก่อยู่ในสถานที่สงบมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมหกฝึกหัดจิตใจให้สงบได้แก่ฝึกหัดชำระจิตให้สงบมีสุภาพคุณภาพและประสิทธิภาพที่ดีปฏิทินวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าสองตรงกับวันจันทร์ที่เก้ากุมภาพันธ์พศสองห้าห้าสองวันจันทร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีชวดวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าสามตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พศสองห้าห้าสามวันอาทิตย์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีฉลูวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าสี่ตรงกับวันศุกร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์พศสองห้าห้าสี่วันศุกร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีขาลวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าห้าตรงกับวันพุธที่เจ็ดมีนาคมพศสองห้าห้าห้าวันพุธขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีเถาะวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าหกตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองห้าห้าหกวันจันทร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีมะโรงวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าเจ็ดตรงกับวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์พศสองห้าห้าเจ็ดวันศุกร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีมะเสงวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าแปดตรงกับวันพุธที่สี่มีนาคมพศสองห้าห้าแปดวันพุธขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีมะเมียวันมาฆบูชาพศสองห้าห้าเก้าตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์พศสองห้าห้าเก้าวันจันทร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีมะแม่วันมาฆบูชาพศสองห้าหกศูนย์ตรงกับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พศสองห้าหกศูนย์วันเสาร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีวอกวันมาฆบูชาพศสองห้าหกหนึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมีนาคมพศสองห้าหกหนึ่งวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีระกาวันมาฆบูชาพศสองห้าหกสองตรงกับวันอังคารที่สิบเก้ากุมภาพันธ์พศสองห้าหกสองวันอังคารขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีจอ วันมาฆบูชาพศสองห้าหกสามตรงกับวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์พศสองห้าหกสามวันเสาร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสาม สามปีกุลวันมาฆบูชาพศสองห้าหกสี่ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองห้าหกสี่วันศุกร์ขึ้นหนึ่งห้าค่ำเดือนสี่ สี่ปีชวดขอบคุณข้อมูลวันมาฆบูชาจาก
Dot net slash slash dot P H P.
อ่านเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวันมาฆบูชาเดินสายไหว้พระเก้าวัดในวันมาฆบูชากิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติในวันมาฆบูชาความสำคัญวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาประวัติวันมาฆบูชาเดินสายไหว้พระและโอวาทปาติโมกข์